โอเค ได้ขึ้นมาถึงต้นแล้วครับ ก็ สูงพอประมาณนะครับ พอดีแบบว่า 4-5 เมตร แต่ว่าขึ้นยากนะครับ ต้นไม้ที่ โอเค ขออนุญาตตัดนิดนึงนะครับ ไม่มีที่วางกล้องนะครับ ใช้มือ จับเอานะครับ โอเค นี่ครับ นี่ครับ หัวน้ำก็กำลังพอใช้ได้ครับรัง น่ากินรังก็ ขาวๆเนี่ยครับ สักครู่นะครับ กล้องจะสั่นนิดนึงนะครับ ว่า ยังไม่มีที่วางกล้องนะครับ โอเค เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะครับ เรายังไม่ ตัดนะครับ นี่ครับ หัวน้ำนี่ครับ ขาว สวยเลยนะครับนี่ครับ รังก็ยาวลงไปนู่นเลยครับยาวลงไป ถึงข้างล่างครับ รังแรกครับ ของปีที่ถ่ายคลิปจริงๆก็ หาไปได้สัก 3-4 วันแล้วครับผมหามาได้ แต่ว่าไม่ได้ทำคลิปนะครับ ส่วนผึ้งหลวงก็ ถ่าย ก็ ที่ไปเห็นกำลังยังไม่พร้อมที่จะเอานะครับเดี๋ยวขออนุญาตตัดนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปเจอกันข้างล่างอีกทีเลยนะครับ ผมจะให้ดู นี่ครับ หัวน้ำสวยรังขาวสวย เลยนะครับ ประมาณ2ฝ่ามือได้ครับรัง ฝ่ามือเกือบ2ฝ่ามือได้ครับ ขออนุญาตตัดนะครับ อย่าว่ากันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันอีกทีก็ คือข้างล่างเลยนะครับ ถ้าผมจะวาง กล้องนี่ไม่มีที่ให้ จับนะครับท่านผู้ชม ไปเจอกันข้างล่างอีกทีเลยนะครับ ส่วนรังผมจะไม่เอานะครับท่านผู้ชม รังใหญ่นะครับลูกก็ กำลัง น่ากินเลยนะครับ ผมจะ ขออนุญาตเอาแต่ น้ำหวานนะครับ กำลังปิดตาเริ่มปิดตาสวยเลยครับนี่ครับ รัง ดูขนาดมือของผมนะครับท่านผู้ชม นะครับมือของผม แล้วก็ ใหญ่ ใช้ได้เลยนะครับ ขวดน้ำ ส่วนรังผมจะทิ้งไว้นะครับ นี่นะครับ เพื่อที่จะให้เขา ขยายต่อนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลุยหากันต่อนะครับว่าจะเจออีกรังไหมนะครับ โอเค ลงมาถึงข้างล่างแล้ว ร้อนครับวันนี้อากาศร้อน ร้อน ดีครับ ร้อนแบบนี้ เข้าดูขวดน้ำสิงนะครับขวดน้ำสิงขวดใหญ่นะครับผมเทียบใส่ ท่านผู้ชมดูนะครับนี่ครับ ว่าใหญ่หรือเล็กนะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาลอง เดินหาต่ออีก ไม่ได้ขึ้นต้นไม้ นานนะครับ เหนื่อยครับเหนื่อยมาก ไม่ได้ขึ้น เป็นปีแล้วครับ พอกลับมาขึ้นปีนี้ บอกเลยว่าเหนื่อย เดี๋ยวเรามาลองลุ้นดูกันว่าจะเจอ อีกสักรังไหมนะครับ โอเค มาลุยกันครับ